เบ้าขนมครกหลังจากที่เราเผาด้วยมะพร้าวขูดเสร็จนะครับเราก็ยกลงจากเตาปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เย็นนะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะเราก็จะเอามะพร้าวขูดที่ดำๆนี้ครับทิ้งให้หมดครับหลังจากที่เบ้าขนมครกเราเย็นแล้วนะครับนี่นะครับ อ่าทิ้งไว้ครับทิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลยครับ อ่า นี่ครับขูดครับแล้วก็เอาช้อนขูดขูดทั้งหมดครับขูดเศษๆออกให้หมดนะครับแบบนี้นะครับขูดเกลี้ยงๆนะครับขูดทั้งหมดเลยอย่างนี้ อ่านี่ครับ นี่ครับตักขูดขูดทั้งหมดครับมะพร้าวที่ดำๆไม่ไหม้ครับขูดทิ้งให้หมด อ่านี่ครับดูครับเห็นไหมครับมันก็จะมีหน้าตานี่ไหมครับอ่าครับทีนี้เราก็ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับกับฝอยขัดหม้อทำแบบนี้ครับ ดูวิธีล้างกันนะ นี่ครับล้างด้วยน้ำเปล่าพอนะครับไม่ต้องล้างด้วยน้ำยาอะไรนะครับไม่ต้องนะนี่ครับล้างเปล่านะครับแล้วก็ขัดครับ ขัดขูดขูดมะพร้าวครับที่มันมีติดติดอยู่ครับขูดออกให้หมดเกลี้ยงนะครับ ถ้าเผาเสร็จแล้วนะครับแล้วเราเอาไปใช้เลยนะครับไม่ได้นะครับต้องเอามาล้างให้หมดก่อนครับล้างแบบนี้ครับ นี่ครับล้างๆครับ ล้างข้างนอกนี่ครับอ่ารอบๆเกลี้ยงๆครับเสร็จแล้วขูดครับล้างให้ขูดหลุมครับ นี่ครับขัดทีหลุมที่หลุมแบบนี้ให้เกลี้ยงๆครับมะพร้าวตกค้างหลุมครับขัดให้หมดแบบนี้ นี่ครับขัดขัดครับ นี่ครับทุกหลุมนะครับเอาทุกหลุมนะครับทั้งหมดยี่สิบแปดหลุมนะครับต้องขัดให้ครบยี่สิบแปดหลุมนะครับมาอย่างนี้นะครับขัดไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่ครับมาเหนื่อยนะครับเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย โอเคละเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับเท่านี้ครับเห็นไหมครับ ขัดล้างให้เลี่ยมครับนี่เลี่ยมนะครับเห็นไหมครับดู เห็นไหมครับเลี่ยมสะอาดเลยครับมันเงาดำเลย เสร็จแล้วครับเช็ดให้แห้งนะครับเช็ดให้แห้งทันทีนะครับเสร็จแล้วก็ทาน้ำพื้นครับกันสนิมขึ้นนะ